นี่ช่างเอ็มจกซิ่ง ช่างเขียวแพทย์สนาม อันนี้เด็กเด็กเด็กเพิ่งเกิดครับเด็กใหม่เด็กอะไรนะ
เอฟชอบขิง
เอฟเอฟชอบขิง
ชอบขิง
อันนี้อะไรนะคิวอะไร
คิวอะไรมาคิวตักตะไคร้
คิวไหลพาง
คิวผ่าตะไคร้
และผมผู้ถ่ายทำครับอาติสาวเดี๋ยวเราไปชม ระหว่างทางกันครับ
คิวระเบิดลูก
ทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันมันจะอาศัยว่า มีได้พักบ้างได้เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เส้นทางของเขาเขียวนะครับผมจะบอกได้เลยว่าโอ้มีให้เล่นเยอะครับหลายเนิน อันนี้เป็นแค่อีกฝั่งหนึ่งของของ เขาเขียวนะครับเขาจะเลยเรียกว่ารวมว่าเขาเขียวแต่จริงๆอ่ะมันเล่นได้หลายเนินครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเขาทองนะครับก็หลายเนินเหมือนกันมันไม่ใช่เขตติดต่ออะไรหรอกครับ โอ้ท่านขี่แรงท่านเนี่ย ทางที่จะไปก็คือว่าเก้าอี้แดง ลากลากมาด้วยอีก มาเพราะว่าลากมาด้วยอีกยังไงของท่านเนี่ย อาเอฟไป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ถ่ายถ่ายทำอยู่
จะรออะไรกันล่ะ
อ่ะ
ไปกันเลยสิวะ
อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนินต่อไปเนินอะไรเขาคิชฌกูฏ อ่าต่อไปเขาคิชฌกูฏนะครับเดี๋ยวเราไปชมเขาคิชฌกูฏกัน ว้าวยังไงของท่านเนี่ย
ไว้ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันคือจุดพักพักคุยเขาเพชรกูฏ นี่ครับหลักๆในผมมาถ่ายไอ้สองตัวนี้นะไอ้ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับไอ้ตัวมือตึงสองจังหวะกับ ซี เอฟ ร้อยสิบ body ซี เอฟ ร้อยสิบหัวใจ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ เอาเร็วเร็วไปไป มาแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองตัวครับสองตัวขิงครับ อ่ะไปไป จะตุ้งอย่างเดียวของเราครับนี่เป็นไงดูหลักการยืน balance นะตัวเล็กๆยืน balance จังครับหลักการยืน balance อ่าพวกเนินลงอย่างนี้นะทางผมจะเล่นกันผมไม่ได้ว่าเก่งว่าสอนนะพี่หลายแนวทางเขาก็รู้กันก็บอกเป็นเทคนิคสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับคือผมจะแทบจะไม่ติดเครื่องเลยเพราะหนึ่งผมจะไม่ค่อยใช้เบรกหลังนะครับผมจะใช้เกียร์สองหรือเกียร์หนึ่งเพื่อคาเกียร์ไว้แล้วก็ใช้คลัตช์ในการเบรกครับ
ว่าทำไม หนึ่งถ้าเราเบรกอย่างเดียวมันทำให้ล้อตายครับ ถ้าเราใช้อ่า
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันไหว
อ่า เฮ้ย โอ้โหไอเอฟ ไอ้สัส เวนเอ้ยเหี้ยอะไรมึง เส้นทางเนี้ย ผมเคยเปิดไลน์ไว้ตรงนี้ นะครับซึ่งว่า ผมก็ ตั้งใจจะเล่นไลน์ แต่เก่าเนี่ยแหละครับเพราะว่าเปิดไลน์ไว้แล้ว เดี๋ยวลองดูครับ ไม่ได้ครับ
นี่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
ร้อย ปัดครับ ผิดลาย ผิดลายชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ไปไหนนี้ดีกว่าครับ ไปกันต่อครับ และ อ้าว มาจากไหนครับสวัสดีครับ
มาคนเดียวไงครับ โอ้โห มาบุกเดียวคนเดียวเลยครับ บุกเดียวคนเดียวอย่างเดียวเลย
อ่าไปแล้วครับทางเขียว เชเอฟมึงเล่นกูปวดขาเลยชิบหายชนก็เอฟอีกกู ตอนลงก็บวกก็เอฟเลย มึงลงแยกแต่มึงลงแรกมึงอย่ามาลงลายกูดิมึงก็รู้รถกูลงลายนี้มา มันลงลายนี้กระเสือกเบี่ยงมาลงลายที่พี่กำลังไหลมาพอไหลปุ๊บมันบวกมันก็ชนรถพี่ก็เวี่ยงไอ้นุ่น ขายรอดถ้ากูปวดขาเลย มึงจะมาดักแทนให้กูด้วยชิบหาย น้ำน้ำใจนักกีฬา น้องมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่เราก็ พยายามบอกเตือนเส้นทางมัน โอ้โหแล้วอยู่ในขนาดอยู่ในคาขากล้องเลยเมื่อกี้ผมได้ผมได้คอนเทนต์แล้วเมื่อกี้เนี่ยเข้าป่าอย่างไว ไอ้จัดได้คอนเทนต์เลยไอเอฟให้กูได้คอนเทนต์เลยเมื่อกี้เนี่ย กูลงก่อน เดี๋ยวจูบกูอีก แต่ดูลายน้องไปก่อนนะครับ เพราะบางทีป่ามันคุม เราก็ต้องมองลายว่าน้องไปทางไหน ออกซ้ายขวากินขวาก็ไปได้เนี่ย เดี๋ยวผมลองไปขวาดูก่อน
ไม่ต้องปกปิดลูกเปิดเผยเลย
ขวาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะไปจบ มันไม่ร่องมีลายก็จะไม่ค่อยเหนื่อยครับ อ่าครับเดี๋ยวดูแต่ละคันกันอ่าน้องเอฟน้องเอฟน้องเอฟไปทางไหน ไปไม่ได้ทางนั้นเอาแล้วพลาดแล้วครับ ไปแล้วครับ
อย่าพูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ
เรียบร้อยครับงัดครับ โอ้โหเรียบ จะบอกนะว่าจะไปนั่นน่ะเรียบร้อยครับ มาดูทักษะนี่ครับนี่ทางเขียวแพทย์สนาม อย่างนี้เรายอมได้ไงครับเราก็ต้องไปแล้วครับเนินนั้น ก่อนอื่นย้ายลายก่อน ไปครับผม ผมจะโต๊ะครับ เปิดก็ต้องเปิดครับ เราก็ไปแบบล้อยกล้อเลี้ยงไปเลยยกล้อเลี้ยงไปเลยครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูครับว่ามีใครเสียอาการไหมครับดูครับดูครับไป ไปแบบไม่มีใครเสียอาการครับ เดี๋ยวยกล้อเลี้ยงหน่อยครับยกล้อเลี้ยงยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย ไปครับโอ้โห แม่ ต้องอย่างนี้ครับ ถึงแล้วครับจุดหมายของพวกเรา นี่ครับ
หัดขี่แบบรถไม่มีเบาะ แจ๋วชิบหาย
เก้าอี้แดงครับ
ขี่อย่างเดียว
นี่ธง อ่าไม่รู้ว่าพี่ที่กลุ่มไหนท่านมาปักไว้นะครับ นี่มันคือแลนด์มาร์คของเขาเขียวนะครับจริงๆเขาเขียวเนี่ย มันเล่นได้หลายเนินครับ แต่เขาเรียกหลักๆก็คือเขาเขียวนครสวรรค์นะครับถ้ามาเล่นก็หลายเนินครับอย่างที่เห็นนู่นปูนนั่นก็คือ ฝั่งเขาทองครับผม โอเค
ต้องบอกขี่แบบไม่มีเบาะ
มัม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 
นี่บรรยากาศช่างเขียวว่าไงวันนี้อากาศดีไหม
สุดยอด
สุดโกรยครับ
เฮ้ยวันนี้มันบรรยากาศดีนะ
นี่ นี่น้องเอฟไตคิงครับ รอกูล่วงต้นทางซะแล้วตั้งแต่ต้นทางเลยได้คอนเทนต์เลยครับ นี่นี่แค่น้ำจิ้มน้องบอกแค่น้ำจิ้มครับอ่า
ปกติผมชนกลางลำเลย
พี่เอฟพาผมไปลุยหน่อยได้ไหมครับผมไม่เคยมาเลยครับ นี่ นี่ครับเป็นไง น้องเอฟเขาเป็นไงบ้างคิวฝีมือการขับสัมภาษณ์หน่อย
ผมว่างั้นๆนะครับ
สำหรับเราแล้วเราคิดว่าฝีมือขนาดนี้เราสู้ไหวไหม
เราตึงกว่า
โอ้เหลือง สู้ไหวไหม
พี่ใส่ฟันผมดิฟันผมเหลือง
พี่โดนแล้ว
อื ม แล้วสำหรับน้องเอฟว่า อ่าท่านคิวขับรถเป็นไงบ้างครับสำหรับ
โหดครับ
ฮัสวนาเขาโหดไหมสายนี้
ขับขับรถเบาะหลุดนะครับ
โอ้โหดไหมท่านท่านถือว่าโหดไหม
เอาเหลือง
ก็บอก
โหดเอาเรื่องครับแล้วท่านว่าฝีมือท่านท่านคิวนี่ท่านสู้ได้ไหม
มาเงี้ย
ไม่ได้ครับ
อุ้ยถึงก็ยอมกันเลยครับบอกแล้วครับของจริงครับมือตึงครับว้า
คือ ไม่เป็นไรครับอาจารย์คิวนี่คือขับยังไงก็ถ้าขี่ควายควายก็ตายครับขนาดรถรถก็พังอ่ะ
ล่าสุดล่าสุดช่างเขียวซ่อมอะไรไป
อ่า เอน็อตตะเกียบครับ
<laughs> อาร์ม
ที่น็อตขาดครับผม
น็อตอาร์มขาดครับโอ้โห โอ้โหคีย์บอร์ดหลุดเลยครับผม
โอ้ยเหี้ยโดนรถสภาพรถมึง
เป็นไงครับอ๋อนี่ครับสีสันเอน
อืมเออนี่แหละ
ของแท้
ดูโร โอเคครับเดี๋ยว มันเป็นเงินที่ว่า ต้องใช้กำลังส่งครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นยอดหรอก เดี๋ยวไปดูกันครับน้องๆว่ายอดเป็นยังไง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้โห
พี่ไม่ได้แพ้
โอ้ย
แต่พี่ออมให้
พี่ท่อเงียบไปยันนู่นเลยนะ ใช่ผมจะถ่ายพวกข้างหลังครับ โอ้โห โอเค ได้จุดยุด โอเค น้องเอฟงัด อ่าหลบขวาครับคันต่อไปเฮ้ยมึงเอาหินใส่รถกูไปดิ เอาหินใส่รถกูแย่ว อ่ะเอฟเอาเอฟหลบขวาเลยครับ เฮ้ยคิวสายตึงครับ ไปแล้วครับ หมดไม่หมดหมดไม่หมดงัด งัดที่เดิมอีกแล้วครับ
พี่เอาขึ้นไปไหนแม่พ่อเดิม
เป็นไงงงงงก็เป็นไก่ตาแตก เป็นไง อ่ะไอคิวอยู่บนนี้มั่งมึงอะ เป็นตากล้องมั่ง ไอเฮียกูอ่ะกูจะหารถจอดได้
ตกปิ้ง แบตหมดเหรอพี่อาร์ต
สวย
มันมืดไปอ่ะ
เฮ้ยมันพักหน้าจอ
อ๋อ
ถ่ายได้ปกติ เอาพี่เขียว มาเลยครับมาเลยเอ็มเอ็มเดินเอ็มเอ็มไปหน่อยไป
พี่ดูพี่คนนู้นเนี่ย ขึ้นไม่ยังสูงอ่ะ
เออเออ
นี่ครับจามเขียวก็จบปิ้ง
มาแล้วครับ
มาแล้วครับไฟยังแจ่ม
จุดงัดของทุกคน คิว กูจะลงไปกูเอารถออกไม่ได้มาจอดไม่น่ามาจอดนี่เลย
พี่เอ็มมา พี่ใจก่อน
เอ็ม
ทำไม
ถ่ายกล้องให้หน่อย
ผม ช่วยพี่อาร์ตก่อน
พี่เขียวพี่เขียวปล่อยรถ
เชี่ยจอดอยู่เฉยๆตัดไหลงัด
นี่นะครับ ช็อตทางเขียวล้ม
เฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวเต้เฮียใจเย็นเขาก็หยับรถกันอยู่
ดีนะครับกางเกง กางเกงตูดไม่ขาด
ไม่
เขากว้างขวางอยู่
แม่งไหลลงมางัดเฉยเลย
เอาเนินเลยวะอ่ะนอนไปเนี่ย
ดึงหลบอย่างนี้
ดึงลบไง
เออดึงหลบเอฟเลย
เอ๊ะมา
อ่าเอฟมา
เอ้า
เดี๋ยวแม่งต้องขึ้นเนินนี่
ฮะ
เมื่อกี้มันขึ้นนู่นน่ะ
เออพ่อมันจะขึ้นนี่แหละแต่ไม่งัดก่อนไง
มาแล้วครับประธานเอฟ หมด ตกใจหมดเลย นี่นะครับ เอฟชอบขิง
อ่ะ ช่วยกูดึงออกก่อน
อ่ะเตรียม
กูไม่น่าจอดงี้เลย
เตรียมเอาไปก่อน
เดี๋ยวถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวค่อยขอทุกที
วนรอบนี้
ครับ
นี่ครับ
อันนี้
นี่นะครับคือ
เรา เรามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นกระจุกเลยครับผม
อ่า ครับอ๋อมานั่งคุยโทรศัพท์บนยอดเขาครับอืมนี่ครับ
ว่าแต่ล้อรถไม่เขียวพอดีเลย
นี่ครับ
เออ
อันนู้นคือติงครับ
ไอ้เหี้ยกูมางัดตรงนี้ไงงัดต้องปล่อยอ่ะ
มันต้องเปิดตรงนี้ให้สุด
ครับ
มันเปิดแล้วมันงัด
อันนี้คือรถเจ้าของ
หน้ามันจะบินมาแล้ว
<coughs> เจ้าของช่องนะครับนี่ยังหล่อครับ ซี อาร์ เอ็ม หัวใจเลเดอร์
เฮ้ยขึ้นคอมเลยอาร์ต
ครับ อันนี้
ไอเอฟไอคิวจับล้อหลังดึงไป
อันนี้ ลูก ลูกเดิมห้าสิบมิลนะครับ
ขึ้นคอมเลย
<laughs>
เออขึ้นคอมเลย โอเค
โอ้พี่ โอ้พี่อาร์ต
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ใส่เกียร์ด้วย โอ้โห
กูเอ้ย ลงเกียร์ว่างกู อันตรายนะพี่หมวกกันน็อกไม่มี
อะไรล่ะ
อ๋ออ๋อ
เลี้ยงหนูไว้เหรอ
เลี้ยงเลี้ยงหนูไว้นะครับอันนี้คันนี้โอ้โอ้ครับคันนี้ลงครับ พี่ก๊อฟเอาลงได้ไหมนะพี่
ฮะ
เออรอมา ข้างครับข้างครับ
โอ้โห
ครับเจ้าเจ้าของช่องข้างครับ
ไปเดี๋ยว
ครับ ไปคันหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้เขียวปล่อยรถปล่อยรถ เออปล่อยรถคอย save ไปอาร์ต เพื่อเพื่ออุบิเหตุ ครับมาแล้วครับ นี่ยืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่พี่สวยสวยสวย
เฮ้ยวนไปหาคันนู้นทำไม
สวย อ้าว มาต่อครับเวฟปีศาจนี่ครับ เบาโอ้โหสวยครับ แม่แม่โอเคแม่เลย ปล่อยพี่ปล่อยเดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
ฮะ
มาเปาะมาหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เฮ้
เออเออ เอ้ยก้อนหินเอ้ยระวังก้อนหินเว้ย
เฮ้ยไอ้คิวระวังก้อนหินเด้อ
เฮ้ยข้างล่างหลบเลย
ก้อนหินก้อนหิน เล่นสไลเดอร์แม่งเลยครับนี่ครับความชันครับสไลเดอร์แม่งเลยครับ
ฮะ
อ๋อกวาดทาง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยมันมีเรา เคยเล่นเนี่ย เอา เจ อาร์ เจ อาร์ ครับ อ๋อ มามา
ไปไป
อ๋อเออ
อย่าหยุดยั้ง อย่าหยุดยั้ง
โอเคโอเคครับนี่ครับ เจ อาร์ ตากบนะครับ
เฮ้ยมันเข้ามาตรงต้นไม้
อุ้ย เหน็บลงเหน็บลงนี่รองเท้าแตะด้วย
เป็นไงยอดหินเลยครับแต่
นี่ครับ
ตามเลย ตามเลย
ไป เดี๋ยวช่วยพี่อาร์ตก่อน นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
เป็นผู้ประสบภัยครับ
เรากลับบ้านมานะครับแล้วก็ให้พี่อาร์ตอยู่คนเดียวนะครับเรา
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แม่เดี๋ยวยกล้อโฉย ไอ้นี่สเต็ปมันเยอะอะคิวไป เดี๋ยวพี่ส่องไฟท้ายให้เผื่อรถไฟดับ เอ็กคิวครับกับ เจ อาร์ ของเขา
ไม่ต้องปกปิดลูก เปิดเผยเลย